รู้รักภาษาไทย
ตอนภูเขา เขาสัตว์
เก้าแต้มกระโดดซะสูงเชียวจะเอาอะไรนะ
ฉันอยากจับจิ้งจกที่เกาะไอ้ที่แหลมแหลมบนหัวกวางนั่นไง
นั่นน่ะเรียกว่าเขากวาง
เขาเหรอ ไม่เห็นเหมือนเขาสักหน่อย
เขามีหลายความหมายจ้า เขาหรือภูเขาคือเนินที่สูงขึ้นไปแล้วยังมีเขาที่หมายถึงสิ่งที่งอกออกมาจากหัวสัตว์อย่างเช่นเขากวางเขาวัวเขาควายด้วยนะ
โอ้โห เก่งจังวิเชียรมาศว่าแต่เขากวางเนี่ยกว่าจะได้มาเนี่ยคงต้องฆ่ามันตายก่อนใช่ไหมล่ะน่าสงสารเนอะ
อืม แต่ตอนนี้มีกฎหมายห้ามฆ่าสัตว์พวกนี้แล้วล่ะใครทำแล้วก็โดนจับปรับกันเลยชะละ
เขา หมายถึงเนินสูงขึ้นไป เรียกว่าภูเขาก็ได้ และหมายถึงสิ่งที่งอกออกมาจากหัวสัตว์ เช่น เขากวาง เขาวัว หรือเขาควาย
แล้วพบกันใหม่นะครับ
รู้รักภาษาไทย